มนุษย์62แบบหมายถึงความเห็นคนเรามีมีความเห็น62แบบ62แบบเนี่ยมันมาจากเหตุต่างๆกันนะเหตุต่างๆกันหลายอย่างอย่างเช่นคนหนึ่งเป็นเคยเป็นเทวดาเพิ่งตายมาแล้วก็นะ มาปรลรกความเพียรเกิดมาเป็นมนุษย์มาปลกความเพียรย้อนไปดูอดีตได้เห็นตัวเองเคยเป็นเทวดาแล้วเพิ่งตายมาแต่เทวดาคนเนี่ยยังอยู่ก็มาบัญญัติทิฏฐิว่าอัตตาบางอางเที่ยงอัตตาบางอย่างไม่เที่ยงทั้งที่ถ้าเป็นความเป็นอัตตาแล้วเนี่ยไม่เที่ยงทั้งหมดน่ยแต่เพราะยานอย่างรู้เข้าสุดได้แค่นั้นนะเขาก็เลยมาพยากรณ์แค่นั้นมาบัญญัติมาเกิดทิฏฐิความเห็นอยู่แค่นั้นอย่างนี้นั้น ก็จะมีความเห็นของมนุษย์เนี่ยที่หลากหลายตัวเองมีความสามารถอะไรได้แค่ไหนก็มันบัญญัติแบบนั้นหรือมีทิฏฐิแบบไหนดังนั้นทิฏฐิทั้งหมดของคนในโลกเนี่ยพระศาสดาหเห็นหมดมี62แบบแต่สิ่งที่เราควรจะสนใจคือทิฏฐิแบบไหนก็ตามพระศาสดาบอกว่ามันมีขึ้นเพราะมันมีอุปทานในขันธ์ห มีขึ้นเพราะการเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัสเพราะคิดว่าผัสสะเป็นเราองค์จึงเรียกว่าเป็นผู้มีผัสสะ,ะเรโตมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัสดังนั้นจะเป็นความเห็นแบบไหนก็ตามมันเป็นที่ถูกป,ปาทานอุปาทานในความเห็นทั้งสิ้นซึ่งเราต้องละต้องทิ้งเพราะทุกความเห็นเป็นการสร้างการเกิดทำให้การเกิดยังมีอยู่ถ้าการเกิดมีการตายมี ถามว่าทาไมพระเจ้าต้องการให้ปล่อยความเห็นปล่อยวางความเห็นละทิ้งความเห็นเพราะว่ามันเป็นภพมันเป็นการสร้างการเกิดทําไมเกิดไม่ดีหรอไม่ดีเพราะว่าชรา,ามรณะมันตามมาถ้าเกิดแล้วมันไม่มีชรลามรณะก็เอาสิไปเกิดกันแต่พระองค์ก็ดูระบบการเกิดทั่วโลกาตาตายหมดพรหมตายเทวดาตาย พรหมกิกาอายุหนึ่งกับอาภัสระอายุสองกับนะสุพกินหาอายุสี่กับเวหภละอายุห้าร้อยกับทเทวดาอากาสาอายุสองหมื่นกับนะวิญญาณัญจาจตนะสี่หมื่นกับอากินจัญญาจตนะหกหมื่นกับตายหมดนะไม่มีอะไรที่ได้การเกิดแล้วไม่ตายแต่พอเวลาตายแล้วทุกไหมละ่ะทุก มีใครอยากตายไม่อยากตายมีใครอยากเจ็บป่วยไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยนะวิ่งหายากินกันเพราะไม่อยากเจ็บใช่ไหมแต่ต้องได้พระองค์จึงให้เราเห็นความทุกข์จากการที่ได้เกิดมาแล้วมันเจอทุกอะไรบ้างดังนั้นอยากได้การเกิดอีกไหมต้องไม่อยากได้นะไม่อยากได้เพราะอะไรต้องรู้รู้เหตุผลนะ ดังนั้นจึงเราจึงมาจบกันที่ตรงนี้ว่าทิฏฐิหกสพระองค์เนี่ยบัญญัติมาเพื่อให้เป็นอาวุธแก่สาวกในการที่จะไปปราบทิฏฐิแบบต่างๆคนนี้มีทิฏฐิแบบนี้จะปราบบาทะอันเป็นข้าศึกได้อย่างไรนะแต่ทั้งหมดนั้นถูกขมวดลงที่ความเข้าใจผิดในผัสสะหรือสัมผัส หรือการมีอุปทานในขันธหถ้าเข้าใจปล่อยวางได้ที่ทิ6 2หายไปหมดไปทีนะนี้ในวันอาสาฬหหรือเข้าบรรษาเนี่ยเราทำอะไรบ้างเราก็ทำตามปกติเนี่ยเพราะการเกี่ยวข้องกับสมณะเนี่ยพระองค์บอกว่าต้องได้ยินได้ฟังธรรมนะต้องมาได้ฟังธรรมะอย่างอื่นไม่ใช่สาระเท่าไหร่ เพราะการเป็นผู้ได้สดับจะทําให้ทรงจําได้จะทําให้ใคร้ควรธรรมะได้ทําทั้งหลายจะทนต่อการเพง่ิสูจน์ไล่ลําดับไปคนนี้จะบรรลุทําได้นั่นคือสําเร็จผลของการเกี่ยวข้องกับสมณะและ้วสาเร็จผลของการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้แล้วเราจึงมีการประพฤติทธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นหลักเรามามา นอกจากทําบุญถวายทานแล้วเพื่อการลกความตระเนียนเป็นมนทินแล้วเนี่ยนะเราก็ควรจะมาประพฤติทำสมควรแก่ทำปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบททัติตามทำอยู่และก็ได้มาสดับในคำตถาคตพอแล้วแค่นี้กลับไปก็สมบูรณ์ละในการมาการไปของเราเราจะมาจะไปที่ไหนเนี่ยพระองค์บอกต้องประกอบด้วยเหตุผลนะไม่ใช่เราไปโน่นมานี่แล้วไม่มีเหตุผลเราควรจะ ประกอบด้วยเหตุผลการเข้ามาหาเข้ามานั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใครควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจําไว้ทาทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เห็นไหมเราจะได้การรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนขึ้นมาทันทีเลยเราก็จะทําแค่นี้ง่ายๆเนี่ยถ้าจะว่าเป็นพิธีก็คือพิธีแค่นี้พิธีในการ ถวายทานนะในการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมในการมาได้สดับในคำของตถาคตนะแล้วก็มีการปฏิปุตรฉาวินีตาปริศาโนอุกาจิตวินีตาก็คือการถกกันในคำของตถาคตเราก็จะไม่เอาคำคนอื่นมาถกเพราะเราไม่ไม่ได้ศรัทธาคำคนอื่นเราศรัทธาคำของสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยถาม คนเนี่ยเออเธอชอบใจธรรมะของใครละ่ะใครพูดแล้วเธอชอบสนใจธรรมะใครวันนี้เราสนใจคำพูดของใครของตถาคตอรันตสมมาสัมบุตธะซึ่งท่านบอกท่านคนเดียวเท่านั้นที่พูดไม่พลาดเป็นสัจจะตลอดกาลอากาลิโกคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกันกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดแล้วท่านก็บอกสาวกของท่านน่ะทำไม่ได้หรอกนะท่านทำได้คนเดียวนะอ่า ส่วนคนอื่นที่นอกทำวินัยของท่านจะพูดอย่างไรก็เรื่องของเขานะเมื่อเราศรัทธาในตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธะเราก็มาถกกันในคำของพระองค์ว่าพระองค์เคยพูดอย่างนี้สุขขินสีทุกขินสีอุเปขินสีเนี่ยพระองค์หมายถึงอะไรนะพระองค์จัดกลุ่มทำยังไงสัตตานางังพระองค์พูดเนี่ยมันคืออะไรนะอ่าเราก็จะได้รู้สังโยชน์มันคืออะไรพระองค์บอกสังโยชน์คือฉันทลาคะ สิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันห้านะแล้วขันห้าคืออะไรนะเราก็ไล่มารู้จักมาเรียนรู้สิ่งที่พระองค์เคยพูดเอาไว้ซึ่งพระองค์ก็บอกว่าทำก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราก็ได้เคารพพระศาสดาตลอดนะได้เกี่ยวข้องกับพระองค์ ในรมวินัยที่บงตัดไว้ดีแล้วใช่ไหมนี่ก็คือพิธีกรรมก็จะมีเท่านี้แหละไม่มีอะไรนะเป็นพิธีกรรมที่ประกอบด้วยประโยชน์การมาประชุมกันของคนเนี่ยพระศาสดาให้ทํากิจสองอย่างคือ1นนั่งนิ่งอย่างอริยะเราก็ได้ทําไปแล้วนะสกล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าวใช่ไหมดังนั้นก็มีการนั่งนิ่งมีการกล่าวธรรมะ นี่ก็คือพิธีของพอระพุทธเจ้านืมขอเข้าใจเนาะ